สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับเป็นการเสริมทัพที่หลากหลายของหลายๆสโมสรนะครับที่เป็นยักษ์ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ก็วันนี้เองเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะของเซาเปาโลนะครับที่ชื่อว่าอิกอร์โกเมสนะครับแต่ดิวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับเรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนาในวันนี้นะครับ เรื่องราวของลาติโรมาร์ติเนสนะครับก็ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการกับอินเตอร์มิลานไปแล้วนะครับ เป้าหมายของเขาคือการมาอยู่กับบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของเนย์มาร์เช้านี้มีเรื่องราวอัปเดตนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องรอข่าวกันต่อไปนะครับ เรื่องราวของเนย์มาร์ยอมลดค่าเหนื่อยนะครับ ลดแต่ลดได้แต่ลดเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญเลยว่าเขาจะลดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าบาร์เซโลนายังไม่ปักใจเชื่อนะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องราววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคาริอุสด้วยนะครับ จะจบยังไงอะดูแล้วกับลิเวอร์พูลแน่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของเชลซี เชลซีสนใจใครอีกนะครับ มีในประเด็นของข่าวแล้วก็เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กับการเสริมกาลาติกอสอย่างเจดอนซานโชนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันนะครับ ช่วงเช้านะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับ เรื่องราวของสโมสรซาโปโลอย่างอีกอร์โกเมสนะครับ นักเตะของซาโปโลคนนี้นะครับเล่นตำแหน่งกองกลางสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบหกนะครับอีกอร์โกเมสนะครับวัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยก็สโมสรเรอัลมาดริดนะครับตามรายงานของข่าวก็คือได้ส่งแมวมองนะครับไปดูฟอร์มของอีกอร์อีกอร์โกเมสมาหลายรอบแล้วนะครับตามรายงานจาก Global S p o t e นะครับได้พูดถึงนะครับความเป็นไปได้เพราะว่าอีกอร์โกเมสเนี่ยมีใบอนุญาตเขาเรียกว่าหนังสือเดินทางของ โปรตุเกสนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาดริดสามารถเซ็นนักเตะคนนี้ได้นะครับเพราะมีเหมือนกับว่ามีใบผ่านทางเอาตรงๆเลยเนาะแล้วก็อีกอร์โกเมสเองนะครับสนใจเล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริดแน่นอนนะครับก็อันนี้เป็นความจริงเลยที่พูดอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะครับส่วนเรื่องราวต่อไปของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับไปยาวเลยเรื่องราวของเอลดิโอโด คาวานิงกาในเช้าวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดได้ทำการติดต่ออีกรอบนะไปไปมาๆนี่กลับมาสนใจคาวานิงกากลัวจะเสียให้บาร์เซโลนาไปเหตุผลก็เพราะอันนี้นี่แหละครับก็ตามรายงานนะครับประธานสโมสรแลนส์ครับได้ยืนยันนะครับนิโคลัสฮอสเวกส์ครับ ประกาศไปแล้วนะครับว่า คราวนี้ไม่ขวางไม่ขวางมาดริดแล้วนะครับมาดริดจัดมาเลยนะครับตามรายงานจากอาร์สนะครับได้พูดถึงนะครับซีดานต้องการคาวานิงก้าจริงก่อนหน้านี้สโมสรแลนส์เคยประกาศไปนะครับว่าจะไม่ขายคาวานิงก้าง่ายๆแต่การเจรจารอบสองนี้นะครับประธานสโมสรแลนส์ยืนยันแล้วนะครับไม่ขวางทางการย้ายทีมชัดเจนตามนี้นะครับสัญญากับคาวานิงก้าจะหมดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนาบ้างนะครับวันนี้จะแย่งนักเตะของสโมสรเรอัลมาดริดเลยนะครับสโมสรบาร์เซโลนานะครับตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเซซ่าการาเบิร์ตนะครับ เซซ่าการาเบิร์ตปีน่านะครับเป็นนักเตะวัย สิบเก้า ปีนะครับเล่นในตำแหน่งกองกลางของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็จริงๆแล้วนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่คือไม่ว่าจะเป็นมาดริดหรือบาร์ซ่านะครับเขามีนักเตะพรสวรรค์สูงอยู่ในทีมอยู่แล้ววันนี้บาร์ซ่าอยากจะได้นักเตะกองกลางเยาวชนของเรอัลมาดริดนะครับเชื่อว่าดีลนี้นี่อาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะว่าโดยการทำธุรกิจกันแล้วเนี่ยสองสโมสรยักษ์ใหญ่อะจะไม่ทำสโมสรจะไม่ทำธุรกิจกัน จำยุคของหลุยส์ฟิโก้ได้ใช่ไหมครับมันมีผลต่อแฟนบอลขนาดไหนแต่นี้เป็นนักเตะดาวรุ่งเนี่ยผมเชื่อว่าผลกระทบน้อยกว่าซูเปอร์สตาร์นะครับฉะนั้นดีลนี้นะครับเซซ่าการาเบิร์ตนะครับอาจจะมีโอกาสผมใช้คำว่าโอกาสเนาะแต่ถ้าเลือกได้ซีดีซีดาน อาจจะขายการาเบิร์ตให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรืออาร์เซนอลมากกว่านะครับเพราะเล่นต่างลีกนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่ขายนักเตะดาวรุ่งไปอ่ะมักจะมีลายเซ็นบางอย่างก็คือข้อตกลงในการซื้อกลับนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอตามกันต่อนะครับว่ามาดริดจะขายการาเบิร์ตให้กับบาร์เซโลนาหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนย์มาร์กันต่อนะครับเรื่องราวของเนย์มาร์ในวันนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเต็มใจลดค่าเหนื่อยนะครับหลังจากที่ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรบาร์เซโลนาครับยืนยันไปแล้วนะครับว่าจะไม่ซื้อเนย์มาร์นะครับล่าสุดในวันนี้นะครับเนย์มาร์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขาเองยินดีที่จะลดค่าเหนื่อยลงเพื่อให้ได้ให้มีโอกาสลงลดเท่าไหร่นี่ประเด็นที่ผมถามเนี่ยเนี่ยอยู่ในนี้เลยครับเนย์มาร์ยินดีลดค่าเหนื่อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเท่าไหร่อะ อุ้ยครึ่งนึงเท่าไหร่ของเนย์มาร์นะครับต้องถามว่าเท่าไหร่ด้วยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ว่ายืนยันแล้วนะครับว่าเนย์มาร์จะลดค่าเหนื่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นโอกาสที่บาร์เซโลนาจะได้ตัวเนย์มาร์ก็กลับมามีอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาร์ตูโรวิลดาวในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวของบาร์เซโลนาจะขายวิลดาวเนี่ยยังคงเป็นเรื่องจริงเหมือนเดิมนะครับและวันนี้นะครับสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับกำลังจะระดมทุนในการเซ็นสัญญากับอาร์ตูโรวิลดาวอีกครั้งนะครับก็คือจริงๆแล้วนะครับเคยสนใจมาครั้งนึงอะแต่ค่าตัวแพงไปนะครับวันนี้มิลานอินเตอร์มิลานก็จะระดมทุนนะครับระดมเนี่ยอินเตอร์มิลานออกจะมีเงินนะครับก็ยัง มีทีมในพรีเมียร์ลีกหนึ่งทีมที่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับเรา อาร์ตูโรวิลดาวไปแล้วนะครับก็คือสโมสรนิวคาสเซิลนั่นเองถ้าเป็นเกาโชซีรีอานะครับก็จะมีอินเตอร์มิลานกับยูเวนตุสสองสโมสรที่สนใจวิลดาวแต่ที่ยื่นไปแล้วคือนิวคาสเซิลนะครับก็ตามนี้นะครับรอดูว่าวิลดาวจะมาอยู่กับใครนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันในวันนี้นะครับผมขึ้นอาร์เซนอลให้ก่อนเลยเรื่องราวของโทมัสปาเต้กับอาร์เซนอลนะครับคู่แข่งยักษ์ใหญ่คือสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแต่เช้าวันนี้เองเนี่ยสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับได้เรียกร้องค่าใช้จ่ายจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับโทมัสปาเต้นะครับแต่ในรายงานมีข้อตกลงในการเปลี่ยนแลกกันเลยลากาเซตเอาเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับตามรายงานได้บอกนะครับว่าความไม่แน่นอนของลากาเซตอาจจะเป็นดิวที่จะต้องเอาไปแลกกับโทมัสปาเต้ชัดเจนตามนี้นะครับก็รอดูกันนะครับยักษ์ใหญ่จะทำยังไงต่ออาร์เซนอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอ่าอะไรต่อเนี่ยอ๋อเรื่องราวของเอริงฮาลันก่อนแล้วกันนะครับเอาข่าวในเยอรมันก่อนนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเอริงฮาลันนะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าเอริงฮาลันเนี่ยควรจะใช้อ่าเรียนรู้ประสบการณ์จากใครมากที่สุดนะครับก็ในสื่อต่างประเทศนะครับวันนี้เนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับอาร์สนะครับก็ฮาลันเองเนี่ยมีแนวความคิดเป็นของตัวเองในการพัฒนาตัวเองนะครับสิ่งหนึ่งที่ฮาลันเนี่ยมีแบบอย่างที่ดูได้เลยก็คือสลาตันนั่นเองนะครับสลาตันเป็นนักเตะร่างใหญ่เหมือนฮาลันเนี่ยแต่มีเทคนิคการเล่นที่เป็นสุดยอดนะครับ skill สุดยอดเลยแล้วก็ฮาลันเองเนี่ยควรจะเรียนแบบไม่ใช่เรียนแบบสิเรียนรู้แบบ สลาตันนะครับก็วันนี้เองเนี่ย คือโค้ชอะโค้ชอย่างมาเซ็กมามาเซ็กครับซึ่งเป็นโค้ชทีมชาติฮอลแลนด์นะครับก็ได้บอกนะครับว่าฮาลันคุณจะต้องเนี่ยทำอย่างเงี้ยแบบสไตล์เดียวกับสลาตันนะครับก็ต้องไปดู YouTube ย้อนหลังแล้วแหละนะครับสำหรับสำหรับฮาลันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริงฮาลันกันต่อนะครับแต่เป็นประเด็นอีกหัวข้อนึงในเรื่องราวของการพูดคุยกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับฮาลันยอมรับนะครับว่าเขาได้รับข้อเสนอจากสองทีมนี้จริงในสื่อบอกอย่างนี้นะครับฮาลันเองเนี่ยได้บอกกับ อี เอส พี เอ็น นะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเพิ่งมาถึงที่นี่ก็คือดอร์ทมุนด์ผมยังมีความสุขมากกับการเล่นให้ดอร์ทมุนด์ทุกครั้งนะครับและมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความสำเร็จให้กับที่นี่นั่นเองนะครับแต่ถามว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหลังจากนี้ไปอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับสัญญาของผมหรือตัวของผมฮาลันตอบได้แค่ว่า มีทีมยักษ์ใหญ่สนใจเขานั่นเองก็คือสโมสรเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีและสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็สนใจนะครับ บูบาค่าคามาร่านะครับ ผมเรียกสั้นๆว่าคามาร่าละกันนะครับเขาคือใครนะครับเขาเป็นนักเตะของโอลิมปิกมาเซนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลขสี่นะครับปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบ ปีแค่นั้นเองนะครับนักเตะคนนี้เองเนี่ยเป็นดาวเตะของมาเซนะครับแล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยสโมสร ตามรายงานจากเลอกิฟสปอร์ตนะครับก็กามาร่าเองเนี่ยก็ดูแมวมองแมวมองเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมาดูแล้วนะครับแล้วตัวเจ้าตัวเองก็มีความภาคภูมิใจเหมือนกันว่าเออได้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 ผ่านการดูของแมวมองทีนี้เนี่ยในข่าวบอกนะครับว่าสองทีมนี้กำลังจะแย่งเซ็นสัญญากับนักเตะวัย ยี่สิบ ปีคนนี้นะครับกามาร่าของโอลิมปิกมาเซนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเควินเดอบรอยน์นะครับวันนี้แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะพอทราบคร่าวๆมันแต่เมื่อวานนะครับตามรายงานในเช้าวันนี้นะครับได้พูดถึงนะครับเปรยอนาคตจบฤดูกาลนี้ฉะนั้นอีกเก้านัดนะครับเราจะทราบอนาคตของเควินเดอบรอยน์นะครับเพราะว่าเควินเดอบรอยน์ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ไปรอบนึงแล้วนะครับว่าเขายังคงที่จะเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปแต่ ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมผมสรุปสั้นๆแค่นี้พอนะครับวันนี้ยืนยันอีกครั้งนะครับว่า จบฤดูกาลนี้พิจารณาเรื่องการย้ายทีมชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเควินเดอบรอยน์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลีรอยซาเน่กันต่อนะครับวันนี้ข่าวแมนซิตี้ผมก็ขึ้นให้ก่อนเลยเอาใจเสือใหญ่นิดนึงนะครับก็หลายๆคนด้วยนะครับขอคนแมนซิตี้เยอะมากเลยต้องขอบคุณมาด้วยนะครับที่โอ้ทำข่าวแล้วผมชอบมากเลยนะครับข่าวใหญ่อีกเรื่องนะครับเรื่องราวของลีรอยซาเน่นะครับคำว่าเกินราคาเออยังไงอะ สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับอดีตผู้จัดการทีมเออเอา แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของจุฟไฮคิสนะครับอดีตผู้จัดการทีมสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ได้แอบมาแซวต้นสังกัดเก่านะครับว่าการที่คุณทุ่มเงินซื้อเลรอยซาเน่นะมันคุ้มหรือเปล่านะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าจุฟไฮคิสนะครับได้ได้ให้สัมภาษณ์กับบิลนะครับว่าสำหรับผมแล้วนะครับเลรอยซาเน่เนี่ยยังไม่ใช่นักเตะชั้นยอดเออเนี่ยประมาณสั้นๆเลยแล้วก็นักเตะคนนี้นะครับจะต้องทำงานอย่างหนักที่จะต้องมีความสามารถที่เก่งกว่านี้นะครับก็คือตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยจะทุ่มเงินก้อนใหญ่ในการซื้อเลรอยซาเน่ในราคาตามข่าวคือ เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับจุ๊บไฮคิสก็เลยมาแซวนิดนึงนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเช้าวันนี้แมนยูมีอะไรนะครับเรื่องราวของแดนนี่ฟานเดบีกนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับก็คือนักเตะที่จะมาเล่นที่พอพ็อกบานั่นเองนะครับกระแสข่าวของพอพ็อกบายังไม่นิ่งเลยนะครับก็คือการย้ายทีมนั่นเองแต่มาดริด มาดริดก็ยังนิ่งไปเอาดีลอื่นแทนแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยก็ได้ติดต่อกับพ็อกบานั่นแหละนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็พูดไปแล้วนะว่าไม่ขายพ็อกบาแต่ถ้าขายจริงฟานเดบิกจะเป็นตัวแทนของพอพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลเนวิลกันนะครับอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับตำนานหรือเปล่านะ <laughs> ก็ได้พูดถึงนะครับสัญญานะครับสัญญาการเซ็นสัญญากับนักเตะที่จะมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับไม่ว่านักเตะหลายๆคนนะครับอเล็กซิสซานเชสนะครับแล้วก็ ที่กำลังจะมาใหม่อย่างเจดอนซานโชเนี่ยตัวของฟิลเนวิลเนี่ยนะครับคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะพิจารณาดีๆทำไมถึงไม่เซ็นสัญญากับนักเตะ homegrown ก่อนละอะไรประมาณนี้นะครับคือเจ้าตัวเองบอกว่าการใช้นักเตะ homegrown นะมันเป็นคือนักเตะเขาอย่างเงี้ยแพงแต่ว่าเป็นนักเตะที่ไม่ต้องปรับตัวมากนะครับแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงมากมายนักนะครับแต่ดูสิเซ็นมาแต่ละคนมาทีมก็เสี่ยงนะนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยได้พูดถึงนะครับว่าการที่คุณกลับไปทุ่มกับเจดอนซานโชนั้นเนี่ยมันก็ออกได้สองหน้าเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปตามยุคเนาะ นักเตะคนไหนเป็นระดับโลกก็ควรเซ็นมานะครับนี่ก็คือความเห็นของฟิลเนวิลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุนนาร์โซชากันในวันนี้นะครับก็เรื่องราวของอ่า พอลอินส์นะครับพอลอินส์นี่ก็ได้ให้ทัศนะถึงโซชาไปนะครับว่าการเซ็นสัญญากับซูเปอร์สตาร์หลายๆคนอย่างเจดอนซานโชเนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกคนแหละนะครับคือพออินส์มองนะครับว่าการที่จะทุ่มเงินนักเตะระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยถ้าไม่ใช่นักเตะระดับแบบรอยคีนน่ะก็ไม่ควรที่จะไปเซ็นสัญญานะครับทำไมผมต้องยกรอยคีนนะเพราะในนี้บอกว่าความสามารถเลยความสามารถที่เป็นผู้นำได้เลยนะครับคือทัศนะของพออินเนี่ยพูดมองมองประมาณนี้แหละนะครับคือ อย่างอินยังยกตัวอย่างเป๊ปกาเดียล่าอีกนะครับว่าทำไมถึงเซ็นสัญญากับราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยเพราะเขามองออกเลยว่านักเตะคนนี้ยังไงก็เป็นระดับโลกนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเซ็นสัญญาซานโชมาแล้วเป็นเหมือนสเตอร์ลิงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสุดเซ็นมากๆเลยนะครับคือเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยอะนะครับก็อันนี้เป็นความเห็นของพออินเฉยๆนะครับเรื่องราวของอ่าการเสริมทัพอย่างเจดอนซานโชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบากันนิดนึงนะครับพออินพูดถึงพ็อกบาอีกเรื่องนะครับว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับควรขายพอพ็อกบาออกไปเลยนะครับพออินมองนะครับว่ามันน่าปวดหัวเนี่ยในข่าวก็บอกประมาณว่าการที่คุณจะเป็นตำนานของสโมสรใดสโมสรหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องทุ่มเทแล้วก็ให้ใจกับสโมสรนั้นไม่ใช่กรณีของพอพ็อกบานะครับมันจะกลายเป็นความอัปยศมากกว่าความยอดเยี่ยมที่จะได้รับโดยสโมสรแห่งนี้นะครับพออินมองนะครับว่านักเตะที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรที่จะมีความฟิตทุกสัปดาห์ไม่ใช่เจ็บอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับพ็อกบาในตอนนี้หายจากการบาดเจ็บแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นอย่างที่พออินพูดหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับเมื่อกี้โทมัสปาเต้ผมจัดข่าวไปก่อนเลยเพราะเป็นข่าวใหม่นะครับข่าวนี้ไล่เวลามานะครับอาร์เซนอลสนใจนักเตะนะครับอยู่ประมาณหกคนมีใครบ้างนะครับคนที่หนึ่งนะครับก็ได้พูดถึงโทมัสปาเต้ไปแล้วนะครับสี่สิบห้าล้านปอนด์ในวันนี้นะครับส่วนคนที่สองนะครับวิลเฟรดเอนดิดี้นะครับของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันค่าตัวการย้ายทีมน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะวันนั้นผมนำเสนอไป ยี่สิบสองล้านปอนด์หรือว่าไงนี่แหละนะครับส่วนคนที่สามนะครับก็คือคาวินฟิลิปนะครับคาวินฟิลิปเองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่อาร์เตต้าชอบมากเลยนะครับคนที่สี่ก็คือแมตต์ลองสตาฟไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปมองยังไงเนาะแมตต์ลองสตาฟนี่เก่งหรือเปล่าผมดูจากไม่เท่าไหร่เนาะแล้วก็คนที่ห้านะครับก็คือมิเคลซานโฮเซ่ของแอตเลติกบิลเบาอันนี้โอเคอยู่นะครับแล้วก็คนที่หกนะครับมาสโลกามาสโลกานี่ก็โอเคอยู่นะครับตัวของอาร์เตต้าเคยไปดูฟอร์มมาละนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือนักเตะ ที่อาร์เซนอลสนใจนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิลเลียนซาลิบ้ากันนะครับโอ้โหผมลืมไปแล้วนะเนี่ยว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะอาร์เซนอลน่ะล่าสุดนะครับฤดูกาลที่เหลือนะครับเขาจะกลับมาอยู่กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับคืออาร์เซนอลเซ็นสัญญาปั๊บแล้วก็ปล่อยให้ยืมตัวไปนะครับก็ตอนนี้ก็จะกลับมาสโมสรแล้วนะครับตามรายงานจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันในวันนี้นะครับเรื่องราวของทิโม เวอร์เนอร์นะครับยังยืนยันชัดเจนนะครับตามจากสื่อนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวทิโม เวอร์เนอร์ไปแต่ว่าข้อเสนอที่ได้ยื่นให้กับทิโม เวอร์เนอร์ไปแล้วก็คือสโมสรเชลซีและบาเยิร์นมิวนิกที่เจ้าตัวปฏิเสธไปแล้วนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาริอุสกันในวันนี้นะครับดูเหมือนว่าต้องกลับลิเวอร์พูลแล้วล่ะนะครับ ดูเหมือนว่าจะกลับนะครับแต่วันนี้นะครับข้อเสนอในการยืมตัวจากเบซิตัส มาแล้วนะครับก็เป็นข่าวดีของแฟนลิเวอร์พูลโล่งใจไปเนาะอลิสันเบเกอร์คงจะโล่งใจไปว่าคาริอุสจะต้องยืมตัวไปอยู่กับเบซิตัสอีกรอบรอ official นะครับว่าคาริอุสจะตกลงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิเวอร์พูลกันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของมีลอตอาราชิก้านะครับเป็น playmaker นะครับของเวเดอร์เบรเมนในวันนี้สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็จะเป็นคู่แข่งสำคัญในการเซ็นสัญญากับราชิก้าในราคา สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับตามรายงานจากโจโดฟริชเชสโอ้โห ภาษาเยอรมันนี่มันยากกระแท้นะครับก็ตามนี้นะครับคู่แข่งของโรชิก้าของลิเวอร์พูลก็คือดอร์ทมุนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันในวันนี้นะครับสเปอร์งานเข้าครับมูรินโญ่งานเข้า งบประมาณไม่พอโอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับสเปอร์เนี่ยนะครับก็ตามรายงานข่าวในวันนี้นะครับว่าสเปอร์เองตอนนี้เองมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับมูรินโญ่นะครับอาจจะไม่มีเงินสดในการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะเข้ามาในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับอาจจะต้องเซ็นกับพวก free agent หรือก็ปล่อยตัวนักเตะไปนะครับฟังหูไว้หูก่อนสำหรับข่าวสเปอร์ครับผมดูจากนี้แล้วก็ตกใจเหมือนกันแต่เชื่อว่าสเปอร์มีเงินชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดวิดมอยส์นะครับวันนี้เดวิดมอยส์เนี่ยก็ต้องการเซ็นสัญญากับบิลลี่กิลโมนะครับก็จะมาแทนที่ดิแคไลส์นะครับกระแสดิแคไลส์กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอีกครั้งนะครับไม่รู้ว่าจะลังไหวไหมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลกันนะครับวันนี้ข่าวเยอะนะครับเรื่องราวของนิวคาสเซิลในวันนี้สนใจแฟรงคิเซ่นะครับเอาสั้นๆพอนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรเอเวอร์ตันนะครับกับเอซีมิลานนะครับก็วันนี้เอเวอร์ตันสนใจนะครับอเรสซาอาเซซิโอโลมาโนรีนะครับโอ้โหชื่อนี้ก็ภาษาเอาเป็นว่านักเตะคนนี้นะครับเป็นนักเตะกองหลังของเอซีมิลานนะครับวันนี้สโมสรเอเวอร์ตันภายใต้การนำของคาร์โลอันเชลติจะดึงกองหลังของเอซีมิลานคนนี้ไปร่วมทีมนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวก็หมดไปประมาณนี้นะครับข่าวใหม่ในวันนี้เนี่ยดูกันต่อนะครับผมเรื่องราวของเนย์มาร์เนี่ยยังไงต่อลดค่าเหนื่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่คำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ มันลดไปเท่าไหร่นะครับว่าค่าเหนื่อยเขานี่มันมันแพงจัดเลยนะครับบาร์เซโลนารับไม่ไหวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าลดแล้วดีลของเนย์มาร์ได้สนุกกันแน่นอนนะครับส่วนเรื่องราวการเสริมทัพเจดอนซานโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมยังย้ำนะครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแมนยูมีโอกาสได้ซานโชและในสำนักข่าวต่างประเทศก็มีความเห็นตรงกันว่าดีลซานโชเป็นดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เป็นดีลแรกจริงๆนะครับก็ค่าตัวอย่างที่ผมบอกไปครับจะไม่เกิน แปดสิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์ที่เป็นสถิติเดิมของพอพ็อกบานะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ